ได้รับโควต้านะฮะ ในการไปชิง World Cup ที่ ออสเตรเลีย ก็ผู้ชาย2คนนะฮะรุ่น elite ชาย เราก็ส่งมาตูมนะครับแล้วก็ เจ้าวุฒินะครับสลาวุฒิสิริรณชัย นะครับมาตูมก็คือพีรพลชาวเชียงขวางแล้วก็ elite หญิงเป็นประชาชนหญิง2คน นะครับมีแพร นะครับ แล้วก็มีแมวนะครับ2คนนี้ไปแล้วก็นอกจากนั้นมีเยาวชนอีก2คนที่เราคัดเลือกจากการเป็นแชมป์ชิงแชมป์ประเทศไทย แล้วก็ผลงานที่ผ่านมาหลายๆสนาม นะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี นะครับการที่จะไป World Cup ได้เนี่ย มันต้อง มีแต้มสะสมแล้วก็มีดีกรี เขาถึงจะเอาไปไม่ใช่อยู่ๆใครก็ไปก็ได้ไม่ใช่นะฮะเขาจะให้โควต้ามา ก็ปีนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ในเรื่องถนน ส่วนประเภท ลู่นั้น ก็ได้โควต้ามา4ที่นั่งเหมือนกันแต่ในจำนวนนั้นก็มีจายอังสุธาสาวิทเนี่ย จะไปแข่งที่เดือนตุลาคมที่ฝรั่งเศส ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาของสมาคมกีฬาจักรยาน แต่ละชนิดกีฬา เขาก็จะประกาศโควต้า ว่าใครจะได้ไปแข่งแล้วก็แข่งแล้วก็จะได้แต้มสะสม ก็เตรียมไว้ ในการแข่งขันเอเชียนเกมนะครับที่จะมีขึ้นในเดือนกันยายนในปีหน้าปี 66 แล้วก็นอกจากนั้นซีเกม ที่กัมพูชา นอกจากรายการนี้แล้วยังมีรายการที่จะไป ทัวร์อิหร่านนะครับเป็นทีมคอนติ ก็จะไปประมาณเดือนตุลาเหมือนกันแล้วก็มีที่ไต้หวันก็เป็นอีก2รายการใหญ่ที่จะไปด้วยครับ